สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear Dump and Truck นะครับ อ่า รอบนี้ก็จะพาชมเจ้า ISUZU Deca นะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ นะครับ อ่า เป็นรุ่นน้องสุดในตระกูล Isuzu นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างนิยมนะครับ ส่วนตัว Dear Dump and Truck ก็เป็นสาวก Isuzu อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เจอของดีแบบนี้ก็ชอบจัดเลยนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นรถน่าจะใช้ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ อ่า สังเกตจากกระจกนะครับ กระจกก็พอหลังปี ห้าสาม มานะครับ กระจกก็จะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ตัวนี้เป็นกระบะเหล็กนะครับ แล้วก็เป็นยางเรเดียนทั้ง ยี่สิบสอง เส้นเลยนะครับ ตัวน้องใหม่ก็ระบบหลายๆอย่างก็จะได้มาตรฐานกว่านะครับ แล้วก็เครื่องที่มีขนาดใหญ่นะครับ แต่คัสซีเขาไม่ได้ใหญ่นะครับ คัสซีเขาไม่ได้ใหญ่เท่า ISUZU Deca สามสองศูนย์ นะครับ อ่ะ ชมกันเลยครับ นี่ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตเจ้าของค่ายด้วยนะครับ ผมขออนุญาตเจ้าของรถแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า แกก็ให้ความเป็นกันเองนะครับ ถ่ายได้นะครับ ผมก็ตั้งใจที่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับรถนะครับ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ วันนี้อาจจะยังไม่มีรถเป็นของตัวเอง แต่การันตีได้เลยนะครับ ว่าวันหนึ่งนะครับ Dear Dump and Truck ต้องมีรถเป็นของตัวเองนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ นี่ อ่ะ รถก็ต่อมาจากอู่นี้นะครับ นี่ อู่สาหกิจหนองแคนะครับ อู่ระดับต้นๆของประเทศนะครับท่านผู้ชมครับ อู่นี้ อ่า อ่ะ นี่ครับ แคสซีเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ดูครับนี่ ช่วงแคสซีตัวหน้าก็จะมีรอยเว้าอยู่นิดนึงนะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีรอยเว้าอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ต่างจากเด็กก้านะครับ เด็กก้าเขาจะไม่เว้านะครับ นี่ แล้วตัวนี้ก็เป็นหัวเป็นหัวสปริงแล้วนะครับ ยกหัวก็ยกด้วยระบบไฟฟ้านะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้ตัวนี้กดเอานะครับ ดึงคันชักตัวนี้ลงแล้วก็กดตัวนี้นะครับ รุ่นใหม่กว่าก็จะมีระบบที่มันไฮเทคกว่านะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสองเพลานะครับนี่ แต่เป็นระบบหม้อลมแล้วนะครับ อ่า ข้อดีของหม้อลมคือ เราไม่ต้องตั้งเบรกนะครับ ข้อเสียของมันก็คือถ้าเบรกรั่วก็ ซวยไปนะครับ แต่ว่าเชื่ออยู่แล้วว่าผู้ขับขี่ต้อง สำรวจนะครับ เพราะว่าเราใช้ มันทุกวันนะครับ แล้วก็เมียใครเมียมันด้วยครับ อ่า นี่นะครับ กระทะ สวยๆเลยนะครับนี่ แม่ลูกก็ต่อมาจากอู่เดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ลูกตัวนี้ก็จะใช้เป็นระบบแหนบนะครับ นี่ครับ อ่า คันนี้ Dear dump&truck เมื่อวานก็เจอนะครับ วันนี้ก็เลยขี่รถตามมานะครับ ว่า มาใส่ของอยู่ที่ร้านไหนนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ เป็นตัวน้องใหม่นะครับ ตัวพี่ นี่ครับ ตัวพี่ครับ หล่อนะครับ เมื่อกี้ตัวพี่ รุ่นนี้หล่อมากนะครับ นิยมนะครับ อ่า พอน้องใหม่เกิดขึ้นก็ สุดยอดครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่หรือน้องก็สวยเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะดีนะครับ ก็คือยางเรเดียนก็จะไม่มียางในแล้วนะครับ ก็จะใช้ ระบบการปะค่อนข้างที่จะแพงนะครับ สมัยย้อนไปเมื่อสักสิบปีที่แล้ว ถ้าเป็นยางยางในนะครับ ปะไม่เกินแผลละร้อยนะครับ สมัยเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับ แต่สมัยนี้ Dear dump&truck ไม่ทราบนะครับ อ่า เพราะว่า สมัยแต่ก่อนบ้านก็มีนะครับ รถบรรทุก แต่เป็นรถสิบล้อนะครับ อ่า พอได้ข่าวว่าการปะยางเรเดียนนะครับ เพราะว่าแผลละห้าร้อยนะครับ ผิดพลาดประการใด อ่า เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ เพราะว่าอันนั้นเป็นข้อมูลเมื่อสัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่า พ่อ Dear dump&truck ก็เคยขับนะครับ เป็น ฮีโน่นะครับ หัวลากนะครับ เป็น สองหกศูนย์ นะครับ ลากหางสามเพลานะครับ ก็จะพอรู้บ้างนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เขายังปะกัน ห้าร้อย อยู่หรือเปล่านะ ยางเรเดียน นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ถังลมเป็นแบบ มีเนียมนะครับ ก็จะไม่มีการขึ้นสนิม นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านหน้านะครับ สวยนะครับดูครับ จอดแบบนี้แล้วสวยมากเลยนะครับดูครับนี่ อ่า ก็จะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ